สวัสดีครับ วันนี้จะพามารู้จักกับมือถืออีกหนึ่งแบรนด์ที่มีข่าวว่าจะเข้ามาทำตลาดในเมืองไทยในอีกเร็วๆนี้นะครับผมนั่นก็คือ HTC นะ แบรนด์นี้นะครับผมดังมากเลยนะ เคยขายในเมืองไทยแล้วนะครับผมช่วง สิบห้า ปีที่แล้วนะ มันเป็นแบรนด์มือถือจากไต้หวันนะครับผมแล้วก็แบรนด์นี้นะมีภาพลักษณ์ที่ค่อนข้างพรีเมียม high-end เลยนะครับ ก็คือมือถือแต่ละเครื่องของ HTC เนี่ยขายราคาไม่ถูกเลย มีดีไซน์ที่ทันสมัย ฟีเจอร์จัดเต็มนะครับผม ในช่วงก่อนปี สองพันแปด เนี่ย HTC ก็คือดังมากเลยนะครับผมจากสมาร์ทโฟนที่ใช้ระบบปฏิบัติการเป็น Windows Phone นะ แต่ภายหลังจากที่ Android อะครับผมเริ่มพัฒนาเพื่อมาแข่งขันกับ iPhone HTC ก็เป็นมือถือแบรนด์แรกของโลกเลยนะครับผมที่ได้ใช้ Android นะครับผมนั่นก็คือในตัว HTC จี วัน นะ แต่ที่อยู่ในมือของเราในวันนี้นะครับผมไม่ใช่ HTC จี วัน นะครับผมแต่ว่าเป็น HTC Hero นะครับมือถือ Android รุ่นแรกๆเลยนะครับผมของ HTC ที่วางขายในไทย รุ่นนี้เปิดตัวปี สองพันเก้า นะครับผมด้วยราคาเปิดตัว สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ค่อนข้างเป็นที่พูดถึงพอสมควรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า HTC Hero นะครับผมมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมในปี สองพันยี่สิบห้า เนาะ สำหรับดีไซน์ของ HTC Hero นะครับผมเริ่มจากด้านหน้าเลยเนาะ ตัวด้านหน้าของเขานะครับผมจะมีความคล้ายกับรุ่นพี่นะครับผม จี วัน นะ ก็คือตรงส่วนท้ายเครื่องตรงนี้นะครับผมมันจะมีความโค้งงอขึ้นมานิดนึงนะคล้ายๆเป็นทรงกล้วยนะครับผม ซึ่งดีไซน์เนี้ยมันจะออกแบบมาดีมากเลยนะครับผมเวลาที่เรายกมือถือขึ้นมาแนบหูเวลาคุยโทรศัพท์เนาะเพราะว่าส่วนโค้งตรงนี้มันก็จะมีไมโครโฟนอยู่ด้านล่างนะครับผมมันก็จะ โค้งเข้าหาปากเราเพื่อทำการรับเสียงได้อย่างสมบูรณ์แบบเนาะ ตัว ตัวฮีโร่เนี่ยครับผมมันแตกต่างจากตรง จี วัน ก็คือตรงรุ่นพี่เขาที่เป็นตัว HTC จี วัน นะครับผมมันจะมาพร้อมกับตัวสไลด์ QWERTY Keyboard นะครับอยู่ด้านข้างนะเราก็ต้องทำการ สไลด์ตัวจอออกมาด้านข้างนะครับผมก็จะเผยให้เห็นตัวคีย์บอร์ด QWERTY อยู่ด้านล่างนะแต่สำหรับตัว HTC Hero นะครับผมไอตัว เขาเนี่ยจะเป็นแค่หน้าจอทัชสกรีนอย่างเดียวนะครับผมไม่ได้มีคีย์บอร์ด QWERTY ติดมาให้เนาะ เริ่มจากด้านหน้าเลยแล้วกันนะครับผมด้านหน้านะด้านบนนะครับผมตรงนี้นะจะมีลำโพงเสียงนะครับผมสำหรับ แนบหูเพื่อสนทนานะครับเป็นทรงยาวแบบนี้เลยแล้วก็ตรงส่วน มุมขวานะครับผมของลำโพงสนทนาเนาะก็จะมีไฟแสดงสถานะของตัวเครื่องนะครับผมก็จะเป็นเวลาที่เราชาร์จแบตก็จะขึ้นเป็นสีแดงเนาะหรือว่ามีตัว notification เข้านะครับผมมันก็จะเป็นกระพริบนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับผมจะเป็นขนาด สามจุดสอง นิ้วนะความละเอียดจะเป็น สามร้อยยี่สิบ นะครับผมคูณ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอของเขานะครับผมมันจะมีการเคลือบสารเทฟลอนด้วยนะครับผมเพื่อให้หน้าจอนะครับ ติดรอยนิ้วมือได้ยากเนาะถ้าเราไม่ได้ติดฟิล์มลงไปทับนะครับแต่เครื่องนี้เราติดฟิล์มลงไปแล้วเนาะ ส่วน ด้านล่างนะครับถัดลงมาก็จะมีปุ่มนะครับผมปุ่มโทรออกปุ่ม home ปุ่มเมนูปุ่มวางสายแล้วก็ใช้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับกดค้าง ปุ่มย้อนกลับปุ่มค้นหานะครับผมแล้วก็จะมี trackball นะครับผมให้เราสามารถเลื่อนไปมาสำหรับการเลื่อนเข้าเมนูได้นะครับสามารถที่จะเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็กดย้ำลงไปเพื่อเป็นการเลือกเมนูนั้นเนาะ สำหรับด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนด้านซ้ายนะครับผมตรงนี้ที่จะเป็นแถบๆตรงนี้มันเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับผมที่มันออกแบบมาดูเหมือนจะเป็นสล็อตสำหรับการกดปุ่มหรือว่าเปิดช่องสำหรับการใส่พอร์ตต่างๆนะจริงๆไม่ใช่นะครับเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงนะ ส่วนด้านขวานะครับผมด้านขวาเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับผมไม่ได้มีอะไรเนาะ ส่วนด้านบนนะครับด้านบนจะมีสลักสำหรับเปิดฝาหลังนะครับเพื่อเปลี่ยนแบตเตอรี่ใส่ซิมการ์ดหรือว่าใส่ตัว micro เอส ดี card นะแล้วก็จะมีช่องหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับผมจะเป็นพอร์ตเป็น mini ยู เอส บี นะครับเป็น ยู เอส บี แบบใหญ่เนาะสำหรับเชื่อมต่อข้อมูลชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าใช้หูฟังแบบ mini ยู เอส บี ก็ได้เนาะถ้าเราไม่มีหูฟังแบบ สามจุดห้า นะครับเราก็จะมีตัว ลำโพงสำหรับรับเสียงสนทนาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมจะเป็นพื้นผิวเป็นฝาหลังเป็นพลาสติกนะครับผมเป็นความเงา glossy เนาะก็จะมีกล้องห้าล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็จะเป็น เอ่อเขียนว่าเป็นค่า เอฟ สองจุดแปด แล้วก็ auto focus ด้วยนะครับถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียดไม่แน่ใจว่าเป็น สี่ร้อยหก สี่ร้อยแปดสิบ พี หรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะมีตัวลำโพงสำหรับเล่นเสียงของตัวเครื่องนะหรือว่าฟังเพลงต่างๆลำโพงเสียงก็จะออกตรงนี้นะ ถัดลงมาด้านล่างนะครับผมมีโลโก้ เอช ที ซี แล้วก็ตรงช่องนี้คืออะไรนะครับช่องนี้จะเป็นช่องสำหรับให้เราร้อยสายคล้องคอได้นะครับคือเราต้องทำการเปิดฝาหลังออกมาก่อนนะแล้วก็เอาตัวสายคล้องนะครับผมคล้องกับตัวเครื่องด้านในนะครับเป็นเป็นตะขอนะครับผมแล้วเราก็ปิดฝาลงไปนะครับผมมันก็จะเป็นการ เอ่อเป็นทำเป็นสายนะครับสำหรับคล้องคอนะครับก็คือมือถือในยุคนั้นเขาจะฮิตเอามาคล้องคอกันเนาะ ก็ดีไซน์รอบตัวเครื่องของ HTC Hero นะครับผมก็เป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคคร่าวๆของตัวเครื่องกันต่อไปนะครับ สำหรับสเปคของตัวเครื่องนะครับผมเครื่องนี้ก็จะเปิดตัวมาพร้อมกับ Android หนึ่งจุดห้า Cupcake เลยนะก็เป็น Android แบบรุ่นแรกๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมี ROM ให้มาที่ห้าร้อยสิบสองเมกนะครับผมแล้วก็แรมจะเป็นสองร้อยแปดสิบแปดเมกเนาะแล้วเราก็สามารถที่จะใส่การ์ดหน่วยความจำแบบ micro เอส ดี ได้นะครับตัวการ์ดจะใส่อยู่ข้างในนะครับตรงนี้เนาะเราต้องทำการเปิดฝาหลังออกมาก่อนนะ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับรองรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับผมผ่าน Wi-Fi ใช้ สามจี สองจี ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเชื่อมต่อเพื่อโอนถ่ายข้อมูลผ่านทางบลูทูธได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็จะมี จี พี เอส ด้วยนะรองรับ เอ จี พี เอส นะครับผมสำหรับ เพื่อใช้ในการฟังก์ชันระบุตำแหน่งหรือว่านำทางเนาะ ส่วนตัวกล้องดิจิตอลนะครับด้านหลังให้มาห้าล้านพิกเซลนะไม่มีไฟแฟลชนะครับผมก็คือถ่ายภาพได้ที่ความละเอียดสูงสุดนะเป็น สองพันห้าร้อยเก้าสิบสองคูณหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผมรองรับ Auto Focus ถ่ายวิดีโอก็ได้ ค่า F นะครับผมจะอยู่ที่ สองจุดแปด เนาะแต่ว่ามันผ่านมา สิบห้า ปีแล้วเราอาจจะไม่ได้ได้เอามันไปลองถ่ายรูปอะไรนะครับผมก็มันก็เป็นกล้อง ห้า ล้านพิกเซลในยุค สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ใครเคยใช้ก็น่าจะนึกถึงตัว feeling ของการถ่ายภาพออกเนาะก็วันนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผมสำหรับการทำการพามารู้จักกับตัว HTC Hero นะครับหนึ่งใน HTC ที่ขายในเมืองไทย แล้วก็ได้รับความนิยมสูงในเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วเนาะนิดนึงเนาะสำหรับ Android รุ่นแรกๆนะครับผมมันจะไม่สามารถที่จะใช้งานพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ หรือว่ามันอ่านภาษาไทยอะไรต่างๆ ได้ปกติเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าใครเคยใช้ก็จะต้องไปโหลดตัวคีย์บอร์ดมาติดตั้งในตัวเครื่องนะครับผมเพื่อทำการพิมพ์ภาษาไทยใช้งานตามปกติเนาะแต่ว่าตัวเครื่องก็ยังไม่มีเมนูภาษาไทยให้ใช้นะครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษล้วนแบบนี้เลยเนาะก็ใครเคยใช้รุ่นนี้หรือว่าใครรู้จักรุ่นนี้บ้างนะครับผมก็คอมเมนต์แจ้งเราได้แจ้งเราไว้ได้เนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปตามอ่านนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปรู้จักกับรุ่นใดอีกนะครับผมฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับ HTC Hero นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ